ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเมื่อกี้สีของสายรุ้งเนี่ยถึงหายไปได้ ทุกคนคิดว่าเหตุการณ์เมื่อกี้เกิดจากหลักการอะไรคะไหนทุกคนลองทายกันดูสิคะ เหตุการณ์เมื่อกี้นะคะ เกิดจากหลักการหักเหของแสงนั่นเอง แล้วหลักการหักเหของแสงคืออะไร เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังเองค่ะ การหักเหของแสงนะคะ เกิดจากการที่แสงเนี่ยเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่งค่ะ ซึ่งแสงนะคะก็จะเกิดการสะท้อนกลับมายังตัวกลางเดิม และแสงบางส่วนเนี่ยนะคะ ก็จะเคลื่อนที่ไปยังตัวกลางใหม่ด้วยอัตราเร็ว และทิศทางการเคลื่อนที่ที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะ และแสงเนี่ยจะเบนหักเหออกไปมาก หรือจะเบนหักเหน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของตัวกลางที่แสงเคลื่อนที่ผ่านนั่นเองค่ะ แล้วทุกคนอยากรู้ไหมคะ ว่าการทดลองการหักเหของแสงที่ทำให้สีของสายรุ้งหายไปได้เมื่อกี้เนี่ยทำยังไง ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์และก็ขั้นตอนการทำการทดลองกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดังนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือขั้นตอนวิธีการทำการทดลองของเราค่ะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะวาดสายรุ้งของเราลงไปบนกระดาษเลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะนำกระดาษเนี่ยใส่ลงไปในถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็นำปากกาเมจิกเนี่ยมาวาดทับบนสายรุ้งของเรานะคะ จากนั้นก็เติมน้ำลงในที่ใส่นะคะ แล้วเราก็สามารถเริ่มทำการทดลองได้เลยค่ะ
สรุปผลการทดลองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ แสงจะเดินทางผ่านอากาศเป็นเส้นตรงค่ะ แต่เมื่อแสงเดินทางผ่านน้ำแล้วก็ถุงพลาสติกเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดการหักเหของแสงขึ้น ซึ่งทำให้มุมมองที่เราเห็นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป และทำให้การทดลองเมื่อกี้เนี่ย พบว่าสีของสายรุ้งที่เราระบายไว้เนี่ยหายไปได้นั่นเองค่ะ ดิฉันนางสาวชนนันท์ พูลสวัสดิ์นักเรียนชั้นม .5/2 เลขที่ 16 ขอจบการนำเสนอเรื่องการหักเหของแสงไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ